หมดมันตรงถู
สวัสดีครับวันนี้ที่สนามณลงทีมนะครับ มีชิงรางวัลนะครับ ที่เห็นด้านหลังนะครับ เป็นพี่เทพโยครับ พี่เหลือเฟือนะครับ
โยโย่
ฝั่งตรงข้ามครับ เจ้าสนามนะครับ เป็นเจ้าเบิร์ดกับเจ้ากอล์ฟนะครับ แต้มไหลนะครับ เกม21นะครับ เทพโยขึ้นนำครับ4-1
ไปเลยไปเลยยกแล้วยกไปที่ไหนเขียวล่ะ
กอล์ฟยกมาตรงช่องกลางปาดลูกนี้โอ้โหเกี่ยวติดแต่ไม่อยู่นะครับ พี่เทพโยนะครับ2-4ครับ ชิง 5,000 นะครับ คู่นี้ครับ พี่เหลือเฟือยก โอ้เทพโยขึ้นปาดช่องกลางครับ เทพโยนี้มาจากสาทรนะครับ โปรโมเตอร์ใหญ่ของเรานะครับ พี่เทพโยครับ รับจัดตะกร้อทั่วประเทศไทยนะครับ
ออก
ที่เห็นเสื้อแดงนี้
เขียวเขียว
ฉายา นักเตะจอมปีศาจนะฮะปีศาจตะกร้อครับ พี่เหลือเฟือครับ แต้มอยู่ที่3-5
ไรน้อง
ชิง 5,000 นะครับคู่นี้เทพโยขึ้นปาดช่องกลางเบิร์ดโอ้แตกครับลูกนี้
6-3นะขั้นแพ้กับบ้าตัว
พี่โยบอกว่ายังไงก็ใสมากครับสวัสดีครับพี่โยครับสวัสดีครับพี่โย
ขอคลิปหน่อยนะ
ครับครับครับ6-3ครับ เทพโยตัดขวานะครับ
เดี๋ยวนะ
โอ้โหเหยียบครับลูกนี้
ห่างที่ห่างทีละ2 เมตรเดี๋ยวมา
เบิร์ดชลบุรีนะครับกระติบน้อยฝากคิดถึงนะครับเบิร์ดชลบุรีนะครับ เทพโยเปิด เทพโยโอ้โห บินขึ้นไปเหยียบแล้วครับลูกนี้สวยมาก
ไปห่างไปเรื่อย
แต้มที่7-4ครับ
ได้กันแล้ว
ก๊อฟยกมาเจ้าเบิร์ดอู้เหยียบจมครับ5-7ครับเบียดซ้ายครับ พี่เหลือดันไปด้านนี้เทพอุ้ยปาดฉีกครับไม่อยู่ครับ ของเจ้าเบิร์ดมั่งอุ้ยปาดหายครับลูกนี้ เจ้าเบิร์ดครับ
ผมไม่ได้นอนเลย
ชิง 5,000 บาทนะครับคู่นี้ครับเจ้าก๊อฟโยงหลังพี่เทพครับ พี่เหลือเฟือดันไปหน้านิดพี่เทพปาด เรียบร้อยสิครับอย่างนี้ครับ สบายมากครับ
เดี๋ยวบ่ได้ เดี๋ยวมึงบอกงาม
8 6
เสิร์ฟกินเลยนี่
8-6ครับ
เข้ากลาง เฮ้ยไปหลังแล้วเว้ย
เร็ว
เบิร์ดชลบุรีปาดออกครับลูกนี้โอ้โห
ฝั่งนี้ต่อ5 5 4 5 4
เทพโยกว่าต่อ 5-4 นะครับ พี่เทพโยของเราคัมภีร์ตะกร้อนะครับเข้าไปติดตามได้นะครับที่ YouTube นะครับช่อง YouTube ครับ
ซ้ายกับหัวแตกกันหมดแล้ว
คัมภีร์ตะกร้อของเทพโยนะครับ โอ้ปาดลูกนี้หายครับ
ป่านหรือม้วนวะ
<laughs> พี่เหลือเฟือว่าหนักแล้วฮะ
เบิร์ด400นี่พอแล้วเบิร์ดไปออกเบิร์ดไหนเห็นแล้วบัด
7 9
7-9 จากก๊อฟ ออกครับ
มาเถอะ
โอ้ยมึงเสียกูนี่
เถียงกันเฮ้ยก็ไม่เสียงเลย
โทษนะครับ โอ้โหพี่เหลือเฟือก็อยากเสิร์ฟพี่เทพก็อยากเสิร์ฟอยากปล่อยของกันครับ
มาแลกข้ามเขียวนี่
พี่เหลือเฟือโอ้ตัดขวาครับสวยโอ้โห ตัดเน็ตลูกนี้ครับตัดหยอดด้วยตัดเน็ตด้วยครับลูกนี้ถ้าลงจะสวยงามมากแล้วครับ
เราเขาก็นั่งดูกัน
ปากกล้องเยี่ยมไป
8
เสิร์ฟแปรข้ามเขียวแล้วฮะ
เดี๋ยวนะ ซาซ่าน้องซาซ่า
ก๊อฟ
พี่เหลือเฟืออู้ยสวยครับลูกนี้พี่เทพ
เดี๋ยวธรรมชาติ
เตรียมเตรียม
ดูไว้พี่ยอดเวลาดูอ่ะจดไว้ด้วยจดไว้ด้วยส่งครู
โอ้ยอ่อนๆครับ 11 8
11-8ครับแต้ม
เจอ ลูกปากชอบใช่วะ
เจ้าเบิร์ดโอ้โหแตะยอดเกี่ยวครับลูกนี้ เทพโยปาดโอ้โหยัดตัวเบิร์ดครับแตกครับแตกครับเจ้าเบิร์ดนรงค์ทีมแตกนะครับ
ต่อให้หน่อยก็
เบิร์ดชลบุรีกับเบิร์ดนรงค์ทีมนี้คนเดียวกันนะครับ สวัสดีครับพยลีครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกำลังรับชมอยู่นะครับ อะไรครับพี่เทพ
สุดยอดแล้วครับพี่
อ๋อครับผมพยลีนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังรับชมอยู่นะครับหมอลำที่
ฝั่งนี้ต่อ5 4
กำลังมาแรงสุดๆครับ
ไม่ยอมยกซ้ายเรียบร้อยยกซ้ายไปเข้าเขียวเข้าเขียวปาดยอดยอดยอด
เจ้าแห่งหมอลำเพลินแห่งประเทศไทยนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ได้โดดเลย
เทพโยโอ้โหแตะหยอดครับโอ้โหไม่ตายนะครับเจ้าเบิร์ดแปรข้ามมา พี่เหลือเฟือดันไม่น่านิดเทพโยโอ้โหยิงหลังครับ
อะไร
เจ้าเบิร์ดคนเดียวขนมไหมปาดลูกนี้โอ้โหพี่เหลือเกี่ยวไม่ติดนะฮะ
แน่นอนครับเพราะมันแต้มไหล
มีอย่างนี้อย่างไปเลย เตรียมเมื่อไหร่ไหม
ไม่ต้องกลัวขึ้นแน่นอนแต้มไหล
ไปน้องเบิร์ดไป
9 12
9-12ครับ เทพโยปาด
ครับก็ใครจะรับบินอยู่ขึ้นนกกู
วันนี้เป็นซ้อมทีมก่อนนะครับชิง 5,000 บาทครับพรุ่งนี้จะมีการ
13 9
ไว้เจ้าไว้เจ้า
แก้มือกันอีกครั้งหนึ่งครับคู่นี้ครับเดี๋ยวต้องกีบกันไว้ก่อนครับ
ไปยกให้รถนะสบายใจ
เจ้าเบิร์ดโอ้โหหายครับลูกนี้ ต้องใช้ซิโนไทยขึ้นมายกแล้วครับอย่างนี้
3 เมตร3 เมตร3 เมตรให้
10 13
แต้มอยู่ที่ 10-13ครับเจ้าเบิร์ดตัดหยอดหน้าเน็ตนะครับ พี่เหลือเฟือดันไปหน้าเน็ต ปาดโอ้โหหายครับเทพโยลูกนี้ครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับพี่เทพโยนี่ ตั้งแต่เล่นตะกร้อมาปลูกบ้านได้เป็นหลังสองหลังแล้วพี่เทพโย โอ้โหตัดขวาฮะ
ไปเลย เออ
เรียบร้อยครับเจ้าเบิร์ดชลบุรีครับ จอมเขียวฮะ
ลูกเสิร์ฟเซตกระตุกครับ
คนเดียวนะครับเบิร์ดชลบุรีเบิร์ดลงทีมเบิร์ดบัวใหญ่ครับคนบุคคลคนเดียวกันนะครับ
11 14
11-14ช่องกลางครับพี่เทพ
แต่นอก
พี่เหลือดันไปพี่เทพเขียวโอ้โหง่ายมากครับ
อาชีพมันคือมันเลือกได้หมดละ
มันเลือกได้พี่เทพบอกว่าเลือกได้ครับ
ว่าเนี่ย
แน่นอนมากครับเทพโยฮะ
5 11
นี่เดินสายตลอดครับทั้งฝั่งธนและฝั่ง
ก๊อฟซ้ายก๊อฟยกซ้ายให้มันลดหน่อยเออเขาจะตี
ดันมา
ข้างซ้ายอ่ะ
เบิร์ดโอ้โหไม่ข้ามครับ
16 11
16-11
ปล่อยเลยเออยกเข้าหัวหน่อย
พรุ่งนี้สำหรับท่านใดต้องการชมก็พรุ่งนี้จะไปไลฟ์สดที่สนามสาทรนะครับสนาม แล้วก็ที่สาทรนะครับพรุ่งนี้น่าจะมี
มึงมันบอก
นักตะกร้อมาชิงรางวัลกันเยอะครับที่สาทรนะครับ เจ้าก๊อฟตัดทางกลางฮะ
โอ้ยโทษอยู่
เทพโย
ตีกันหน่อยตีกันหน่อยก๊อฟเลย
หยอดนิดเดียว แตกนะครับเจ้าเบิร์ดแตกนะครับ
โทษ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 ก่อนใหญ่ว่ะ
17 12
17-12ครับ เทพโยยิงขวาฮะโอ้ไม่ข้ามครับ
13
ไปเลยไม่มีหรอกเสือไม่มีที่หรอก
13-17
ที่จะปาดครบรอบยังได้เลยเนี่ย
พี่เหลือดันไปหน้าเน็ตเทพโยโอ้โหดันหลังฮะ
อันนี้ยังวะ
เจ้าเบิร์ดโอ้โหแตกครับ เทพโยแตกนะครับ
เขาตั้งใจปาดให้เราไปลง
โอ้โหแตกฮะแตก
ตัวแม่ดันมันน่ากระโดดถีบพี่ก็เลยวะ ตัวถีบขาเดียวเลย
ไปลีครับผมยังเป็นสาวน้อยผมยังเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับดูทุกวันนะครับพ่ออีลีครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ปาด เจ้าเบิร์ดดันมาครับเหยียบเรียบร้อยครับ
พี่สารนะของแท้พี่สาร
15 17
15-17
ไปซาน้องไหลไหลไหล
โอ้โหก๊อปแตกครับโอ้ มีมือด้วยนะครับ
ก็แต้มไหนนี่คือมันปล่อยแต้มได้ทั้งยอดไม่เสียหายใช่ไหม
18 9แล้วแต่คุณจะปล่อย
เว้ย
18 19เลยคือ9
8 15
แต้มที่18-15ครับ
ไม่18 19เลย
พี่เทพยอเมื่อกี้เพิ่ง ล่าเงินรางวัลจากสาทรมาครับวันนี้มารับอากาศเย็นๆที่สนามลงทีมนะครับวันนี้ เพิ่งกลับจากสาทรครับ มาผ่อนคลายที่สนามลงทีมของเรานะครับ
เดี๋ยวนะดูทุกลูกนะเทียบยยันคำหัว เบอร์ขาเดียวก็ประมาณเบอร์
16 18
ปาดยอดให้เลย
16-18
เดี๋ยวชาติน้อง
พี่เหลือเฟือดันไปด้านนี้เทพโยปาดครับโอ้โหเจ้าเบิร์ดแตกครับลูกนี้
19 16
19-16ครับลูกเดียวเกมนะครับดูครับปีเหลือเฟือโอ้โหตัดหยอดหน้าเน็ตครับ
ก๊อฟ
ก๊อฟ
เขียว
เจ้าเบิร์ด
โยเปิด
แก้มาก่อน
ไป
โอ้ขอแล้วครับพี่เทพโยขอแล้วโอ้โหหยอดเบาๆไม่แตกนะครับโอ้โหแต่ใช้มือครับเรียบร้อยดีครับ
ก็แต้มเดียวเกม20-16
20-16ครับแต้มเดียวแล้วครับ
หมดแรงอ่อนล้าลูกเสิร์ฟ
ตัดหยอดขวาเรียบร้อยดีครับ เทพโจพี่เหลือเฟือเป็นฝ่ายชนะเจ้าเบิร์ดชลบุรีกับเจ้าก๊อฟ
กรรมการไม่ยกโทษนะครับกรรมการ
รัตนบุรีไปนะครับ
ไม่ยกโทษเด้อ
โอเคนะครับสำหรับคู่นี้ครับผม
โกงฝั่งตัวเองนี่